สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะ ผมพามาทดสอบปืน ดี บี ศูนย์ สาม เก้า นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ช่างยนต์ดูแล้วเออยังไม่เคยทำรีวิวนะฮะเพราะว่าในรอบที่แล้วเนี่ย ไม่ได้เข้ามา เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเรามีล็อตใหญ่ๆมานะครับ เป็นงานจากค่าย Double Bell จะมี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สาม นะครับ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ห้า หก ศูนย์ หก สาม อะไรพวกนั้นลองไปหาดูได้นะฮะ งานค่ายจากงานจากค่าย Double Bell ก็ถือว่าทำมาดีมากอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้คือ เอ็ม สี่ ซี คิว บี นะครับ เอ็ม โฟร์ ซี คิว บี ศูนย์ สาม เก้า นะครับ เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่กัน ตัวนี้จะเจออยู่ในคลิปวิดีโออัปเดตสินค้าที่มาใหม่ของ Double Bell นะครับ เราเปิดกล่องวาง เปิดกล่องวาง เปิดกล่องวางนะฮะแต่เราไม่ได้แกะออกมานะครับ ก็คือมันจะอยู่ในสภาพที่โรงงานเขาแพ็คมาแบบนี้ จะมีหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับ แล้วก็สารกันความชื้นเนี่ยจะใส่มาแบบนี้ คืออันนี้โรงงานเขาทำมาแบบนี้เลยนะครับ ตอนที่ช่างยนต์รีวิวเนี่ย เราแกะกล่องวางแล้วก็บรรยายว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถึงคิวทำรีวิวแล้วนะฮะก็เป็น ดี บี ศูนย์ สาม เก้า ราคานี่ครับ ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ห้าพันสี่ร้อย บาท อันนี้เฉพาะตรงนี้ที่เห็นนะครับหนึ่งปืนแมกกาซีน ปืนย้ำ body โลหะ body โลหะ บนล่าง upper lower body โลหะ ชุดหน้า ไอ เอส นะครับ ชุดหน้าอลูมิเนียมโลหะ เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ไม่ใช่ body เหล็กนะ บางคนก็จะเรียก body เหล็ก อันนี้เรียก body โลหะทำจากวัสดุที่เป็นอลลอยหรืออลูมิเนียมอลลอยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาตไปเอาเครื่องมือพิเศษก่อน ช่างแบงค์สอนเราว่านะครับ ให้กดตรงนี้นะครับทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แงะครับ แล้วดึงลูด คือปกติเนี้ยช่างช่างยนต์รีวิวฮะผมชอบแกะเอาคีย์มาตัด cable tie ปรากฏว่าน้องๆที่ร้านเขาแพ็คนะครับ เวลาเขาแพ็คไปเนี่ยเขาต้องมาหา cable tie มาวางใหม่นะครับ เวลาแพ็คส่งทางเคอรี่นะฮะมันก็ต้องหา cable tie มาวางใหม่ ก็เลย แนะนำวิธีการแล้วก็มาหาวิธีการกันคือเราต้องมาปลดสลักตัวนี้นะฮะมันจะยากนิดนึงนะครับ ผมทำให้ดูสดๆตัวนี้เลยนะครับ หาไอ้ควงอะไรมาแหย่มัน แล้วก็ดึงรูดออกอออกได้นิดนึง ตัวนี้มีคนมาแซวผมในรีวิวบอกว่า เฮ้ย ค่าขนส่งทางเคอรี่ทางร้านบอกว่า สามร้อยสามสิบ บาท หรือว่าเก็บอยู่สามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ เขาบอกว่ากล่องใหญ่ๆเงี้ยผมไปส่งเคอรี่แค่ห้าสิบบาทเอง ผมไม่รู้ว่ามันไปส่งเคอรี่สาขาไหนหรือประเทศลาวนะหรือประเทศกัมพูชานะครับ ขออภัยด้วยนะ คือแซวเล่นนะ คือเขาบอกว่าค่าขนส่งปืนพวกเนี้ยห้าสิบบาท มันมันไม่ใช่อ่ะกล่องใหญ่อย่างนี้ เอาราคาปืนนะครับ ห้าพันสี่ร้อย บาท นะ แล้วก็ ตัว แมกกาซีนมันจะมาพร้อมกับปืนในกล่องมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในกล่องแล้วนะครับนี่ตรงนี้ในช่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะขออนุญาตเอากล่องออกก่อน แล้วก็จะมีจุก safety มาให้ หนึ่งอัน ตัวนี้ ก็ลองจัดภาพสวยๆก่อนได้นะครับ เดี๋ยวใช้ยนต์เอาแม็กออกมา เสียบให้ ใครที่ดูรีวิวของเราแล้วอยากได้ปืนตัวไหนใน channel นี้ที่ดูอยู่นะครับ ก็ท่านสามารถแคปหน้าจอได้นะครับ กลับไปแคปหน้าจอแล้วก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของที่ร้านเลยนะครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ เรา add เฟซ add ไลน์จากทางลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ชุดหน้าราง ไอ เอส สวยมากมี rear cover มาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านให้ดูนะครับ พันท้ายเป็นพันท้ายเคนนะครับ พันท้ายดีบอยพันท้ายทรงนี้ ปรับยืดหดได้ห้าระดับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ราคา บอกได้เลยว่า ห้าพันสี่ร้อย บาทเนี่ย เท่ากับ Body เอ บี เอส หรือ Body พลาสติกของยี่ห้อ Golden Eagle นะครับ Golden Eagle ห้าพันแปดร้อย คิดดูว่ายังได้ Body พลาสติกอยู่เลย ตัวนี้ Body โลหะ สายไฟเงิน หัวท้ายแบริ่ง ลูกสูบฟันเหล็ก เอ้ย เดี๋ยวขออภัยครับ ขอแก้ไข หัวท้ายแบริ่ง แต่ว่าลูกสูบเป็นฟันพลาสติกอยู่นะครับ ตัวนี้นะ บูทแปดมิลแล้วนะครับ แต่งแรง แต่ง speed แต่งทนได้นะครับ จะเป็น gearbox เวอร์ชันเดียวกับ ศูนย์สามหก ที่เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่เรารีวิวไปวันก่อนอะ gearbox เวอร์ชันเดียวกันนะตัวนี้นะ อ่ะ ต่อไปเราจัดชุดพร้อมเล่นนะครับ ก็ปืนราคา ห้าพันสี่ร้อย แบตเตอรี่ก้อน หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่หนึ่งก้อน เราจัดให้เพราะมันใส่แบตตรงแกนท้าย ตัวชาร์จตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า เซตนี้อยู่ๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมจะคิดแค่ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวชาร์จเป็น บี สาม Pro Balance Cell ชุดนี้ นะครับ หนึ่งพัน บาทนะ บวกไปเป็นเท่าไหร่ละ ห้าพันสี่ร้อย บวก หนึ่งพัน เป็น เอ่อ หกพันสี่ร้อย ลูกกระสุนหนึ่งถุง สี่พัน นัด คืออันนี้คือจัดชุดพร้อมเล่นนะเพื่อนๆนะ หนึ่งถุง สี่พัน นัด สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าขนส่งอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ หรือประมาณ สามร้อย คิดอยู่ สองร้อยห้าสิบ บวกไปอีก ห้าร้อย นะครับ ก็เป็นตัวนี้ที่ เอ่อ หกพันสี่ร้อย บวกกับอีก หนึ่งพัน นะครับ เป็น เจ็ดพันสี่ร้อย บวกกับอีก ห้าร้อย เป็น เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมเล่น โคตรถูกเลยนะแบต LiPo นะ แบต LiPo นะครับเพื่อนๆครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขออภัย ตัวนี้อยู่ สี่พัน <laughs> สี่พันเจ็ด เอ้ยโทษทีราคาห้าพันสี่ถูกละราคาห้าพันสี่บวกหนึ่งพันเป็นหกพันสี่นะครับบวกอีกห้าร้อยเป็น หกพันเก้า ไม่ใช่เจ็ดพันสี่นะขออภัยพูดผิด มันจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับทำงานตอนกลางคืนดึกๆมันหลายรุ่นเกินครับเพื่อนๆผมบางทีจำราคาผิดผิดถูกๆบ้างต้องขออภัยนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ ก็ตัวปืน ห้าพันสี่ร้อย บวกแบตกับตัวชาร์จ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คิดไป หนึ่งพัน นะครับเท่ากับบวก หนึ่งพัน บาทก็จะเป็น หกพันสี่ร้อย บวก ลูกกระสุนหนึ่งถุงกับค่าขนส่งอีกห้าร้อยเบ็ดเสร็จจบที่เท่านี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า รู้ราคากันแล้วนะชุดพร้อมเล่น หกพันเก้าร้อย นะ ต้องขอบอกก่อนว่า หกพันเก้าร้อย ราคาต้นปีนี้นะครับ กลางปีถ้าของเข้ามีการขยับเรื่องของภาษีเรื่องของอากรเรื่องของค่าระวางเรือหรือค่าขนส่งค่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นค่าเงินหยวนที่มันปรับขึ้น อาจจะเป็นราคาปืนอาจจะกระโดดเป็น ห้าพันแปดร้อย หรือ หกพัน หกพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้อันนี้คือสมมุตินะเพื่อนๆนะว่ามันมีการปรับราคาขึ้นก็ต้องปรับราคาขึ้นตามในเซ็ตราคาที่เราส่งให้ใน inbox ดูคลิปวิดีโอนี้อาจจะเฮ้ยผมดูคลิปมา ชุดพร้อมเล่น หกพันเก้าร้อย เองทำไมพี่ส่งเซ็ตราคามาเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพันแปดร้อย เป็น เจ็ดพันเก้าร้อย เอ่อมันมีปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วสำหรับปืนอย่างเช่น เอ็ม ยี่สิบสี่ อย่างเช่นเอ่อ Snow Wolf อย่างเช่น อี เอ็น ซี บางรุ่นที่เราทำรีวิวไว้เราบอกราคาไปนะครับแต่พอมีการขยับราคาขึ้น ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เราส่งเซ็ตราคาให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่เข้าใจบอกว่าในคลิปดูมาราคานี้นะครับ ต้องย้ำว่าวันนี้ นะครับเดือนมีนาที่เราทำรีวิวตัวเนี้ย ดี บี ศูนย์สามเก้า ตัวนี้ราคาปืนวันนี้มัน ห้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ถ้ากลางปีท้ายปีนะครับมันมีราคาปรับขึ้นก็ต้องปรับขึ้นตามเซ็ตราคาที่ผมส่งไปเนาะเอาเป็นว่ารีวิวนี้เป็นรีวิวทดสอบดูรีวิวทดสอบขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนก็แล้วกันความยาวตัวปืน ความยาวตัวปืนนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับยี่สิบแปดนิ้ว ชุดหน้า ไอ เอส เป็นชุดรางหน้าเจ็ดนิ้ว นะครับความสูงปืนโดยเฉลี่ยก็ประมาณ ตัวนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ผมวัดให้นี่เผื่อเขาไปหาซื้อกระเป๋ากันนะครับ ตัวประกับ rail cover ตัวนี้ กดตรงนี้นะครับเราสไลด์ออกได้นะกดปุ๊บแล้วค่อยๆสไลด์ออกมันจะแข็งนิดนึงนะครับถ้าจะเอาออก นี่ นะครับ มันเป็นรางรอบทิศนะครับเราถอดตัวประกับ rail cover ออกเราก็สามารถซื้อเลเซอร์ซื้อไฟฉายซื้ออุปกรณ์มาติดเสริมเติมเพิ่มเติมได้ เขาแถมมาคู่หนึ่งนะครับซ้ายขวาเวลาใส่ก็กดนี่ดันเข้ามาล็อก ไกลนะครับ safe semi auto นะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ฝั่งนี้นะครับ กดตรงนี้ แม็กสามร้อยนัดนะครับ แม็กขนาดสามร้อยนัด ตัวนี้เป็นตัวดันลูกเลื่อนโบล็อกนะครับ เอาไปกดเล่นนะครับ มีหูช้างมาให้ มีหูช้างมาให้นะครับสำหรับห้อยสายซ้ายขวา พันท้ายสไลด์ได้ห้าระดับนะครับ พันท้ายสไลด์ได้ห้าระดับ ศูนย์หลัง อ่า เป็นศูนย์หลัง แบบ ปรับขึ้นลงได้นะครับ หรือจะเลื่อนซ้ายขวาก็ได้นะครับ ปรับได้ตรงนี้ มีศูนย์แบบละเอียดกับศูนย์แบบหยาบขึ้นมานิดนึง ศูนย์จุดสอง อ่า รูสองมิลอย่างนี้นะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าสามเหลี่ยม อ่า มองขนานกับศูนย์หลังได้นะครับ ปลอกลดแสง นะครับ ปลอกลดแสง เอ อาร์ สิบห้า body โลโก้ โคยิงเลเซอร์ ม้านะครับ ตัวหนังสือสีขาว สวยๆ เดี๋ยวเราไปดึงคันล้างดูนะครับ ดึงคันล้างปุ๊บ อ่า แผ่นคัดปอกเปิดนะครับ อ่า ลูกเลื่อนหลอกตัวนี้โบนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือน อี เอ็น ซี แล้วเวอร์ชันนี้ค้างได้นะครับ กดตรงนี้ นะ กด ตัวค้างโบกดปุ๊บ แผ่นดีดกลับ เหมือน อี เอ็น ซี ทุกอย่างนะครับ เหมือน อี เอ็น ซี ทุกอย่าง เรือน hop เป็นเรือน hop โพวินด้วยนะครับ เวอร์ชันใหม่ ก็จะเหมือนกับ ดี บี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ในในเวอร์ชันปีที่แล้ว คือทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ภายในเกียร์ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมา เวลาใส่แบตนะครับ ให้ดึงท้ายออกปุ๊บอย่างนี้ อ่า สายไฟเป็นท้ายผ่าแบบ จี เอ็น พี มาเลยนะครับ นี่ สายไฟมีดำแดง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแท่นตั้งก่อน ตัวนี้ นะครับ มันเป็นปืนที่ ทำมาในราคาไม่แพง แล้วก็ของที่ให้มาเป็นของดีมากนะฮะ ตัว ดี บี ศูนย์ สาม หก ที่เราทำรีวิวไปนะครับ นี่ผมใช้กับความยาวนะ ตรงนี้มันเป็นเกียร์เวอร์ชั่น คิว ดี นะครับ หนึ่งจุดห้า ด้วยนะ เป็นเวอร์ชันแบบ คิว ดี นะครับ ผมขออนุญาตเอาหมุนตัวนี้ออกก่อนให้ดูนะ ว่ามันสามารถเปลี่ยนสปริงได้จากแกนท้าย ก็ถ้าเป็น อี เอ็น ซี เนี่ยมันจะเทียบรุ่นกับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นี่ครับ ผมคลายน็อตตัวนี้ เอาตัวนี้ออกนะครับ ดูครับ สิ่งที่เห็น ข้างใน สามารถเปลี่ยน สปริงจากแกนท้ายได้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้ แล้วเพื่อนๆครับ ราคาปืน ราคาปืน ถูกมาก แต่งานก็ดีมาก ดันเข้าไปบิด เห็นไหมครับนี่ เป็นท้ายแบริ่ง หัวแบริ่ง แต่ลูกสูบยังเป็นฟันพลาสติกอยู่นะครับ เปลี่ยนลูกสูบฟันเหล็ก เอ เอส ใส่ก็หล่อละนะ แต่ว่าเป็นเฟือง สิบหกต่อหนึ่ง ถ้าจะแต่งทนแต่งแรงแต่งแม่นยำ ใช้เซตแต่งเดียวกับ ดี บี ศูนย์สามหก ที่เราเพิ่งรีวิวไปวันก่อนว่าแต่งแรง ในงบประมาณ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ เป็นท้ายที่สามารถใส่กับ อี เอ็น ซี ได้นะครับ เขาเรียกท้าย คิว ดี หนึ่งจุดห้า นะฮะ ท้ายแบบ คิว ดี โคตรหล่อเลยเพื่อนๆนะครับ ราคานี้ ถูกมากแล้วดีด้วย จบนะ แกะให้ดูแล้วนะครับ มีคนอยากดูรีวิวนะ ตัวนี้นะ มาทำรีวิวให้เลยนะฮะ วันนี้ทำให้ด่วนๆ เดี๋ยวทำรีวิวตัวนี้ก่อน แล้วก็จะไปทยอยทำรีวิว อี เอ็น ซี ก่อนนะครับ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าทำรีวิว อี เอ็น ซี แล้วก็ ทยอยทำรีวิวตัวที่ยังไม่ได้ทำรีวิวของ Double Bell อีกหลายรุ่นเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขันให้แน่น จบ เอ่อ ใส่แบตเตอรี่ นะครับ ใส่แบตเตอรี่ เราจัดเป็น สิบห้า สี่พันร้อย ให้ชุดพร้อมเล่น เสียบเข้าไป ต่อสาย นะครับ ต่อสายปุ๊บ เก็บสายเข้าไปนะครับ พับ พับ เก็บให้มันเล็กที่สุด สไลด์ท้ายเข้ามา ดึง ดึงท้ายลงนะครับ ดันเข้า อ่า นี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ฟังเสียงนะครับ ช่างยนต์ฟังแล้วเสียงมัน หลอนหูยังไงก็ไม่รู้นะครับ ขออนุญาตหมุนมอเตอร์หมุนขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกาขึ้นไปอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อ่า สูงไปนะครับ ขออนุญาตคลายครึ่งรอบ โอเค ประมาณนี้ เสียงดีเลย เซฟ ต่อไปมาวัดความเร็วกระสุนนะครับ ขออนุญาตเอาลูกกระสุนใส่ก่อน ศูนย์จุดสองศูนย์ เต็มแม็กแล้วนะครับ สามร้อยนัด ปั่นตรงนี้ ปั่นที่ตูดนะครับ สำหรับวิธีการเล่น ปั่นปุ๊บ ลูกจะขึ้นตรงนี้ ปั่นตึงๆนะครับ ตึงมือ ถ้าลายมันสุดมันจะดังเกล็กๆนะฮะ โอเค เซฟอยู่นะครับ อ่ามาดูความ น้ำหนัก มาดูน้ำหนักนะครับ ความยาวเรารู้แล้วประมาณ เจ็ดสิบ มันคือ เอ็ม สี่ ซี คิว บี สามพันเก้าร้อย เอ้ย สามพันเก้าสิบเอ็ด นะครับ ประมาณ สามกิโลกับอีกหนึ่งขีด สามกิโลกับอีกหนึ่งขีด น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่ มาดูความแรงกันครับ มา ตัวปืนเซฟอยู่นะครับ สี่ร้อยเก้า สปริงเบอร์ร้อยสิบ สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้า นาทีสอง ดูออโต้นะครับ อ่า สี่ร้อยสิบเอ็ด rate สิบห้าบอล ถ้าแบตเต็มๆน่าจะสักสิบแปด อันนี้แบตแบบแกะกล่อง แกะกล่องมาแล้วใช้เลยนะครับ อ่า สี่ร้อยสิบ save ไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ อุ้ย เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ ผมหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆมันไม่ได้มันเป็นท่อทองเหลืองเนาะท่อท่อมันก็อาจจะเขาเรียกว่า โตโตนะครับรูในอาจจะโตกว่าท่อรีดที่เป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง หกจุดศูนย์สาม นะครับ กลุ่มกระสุนปลายอาจจะไปซ้ายไปขวานิดนึงนะฮะจากการมองแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าใช้ได้แหละนะฮะ เห็นใช่ไหมครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่เนาะ ยิง คือถ้าปืนเป็นปืนท่อรีดเนี่ยมันจะกลุ่มมันจะดี แต่ถ้าเป็นปืนท่อเดิมโทษนะฮะ ถ้าเป็นปืนท่อเดิมถ้าดูดีๆนะมันจะวิ่งไปมันจะตื้อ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 โดดอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าดูดีๆจากในกล้องจะเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะ แต่ในความรู้สึกคือมันประมาณนี้คือปืนปืนเดิมจากโรงงานเขาทำมาให้ เล่นได้ใช้ได้ถือว่าพอสมควรแล้ว เจ๋งพอสมควรแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้แม่นกว่านี้ก็ ลงของแต่งนะครับ เราแต่งได้แต่สำหรับราคาปืนที่ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ชุดพร้อมเล่น หกพันเก้าร้อย ถือว่าถูกมากนะเพื่อนๆนะ แล้วได้ชุดพร้อมเล่นที่เป็นแบตลิโพ พร้อมกับ อุปกรณ์ที่ให้มาภายในเกียร์อย่าง work นะ แล้วก็เปลี่ยนสปริงได้จากด้านแกนท้ายอีก โอ้โคตร perfect นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ ดี บี ศูนย์ สาม เก้า นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน นะครับ นู่นครับ ช่างบอส ขาหักนะครับ บ๊ายบายอ่ะ ขาหักนะครับ แต่ยังแต่ยังทำปืนได้อยู่นะ ยังยังแต่งปืนได้อยู่เขาเพิ่งแต่งปืนเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะทยอยทำปืนแต่งให้นะอันนี้ช่างบอส วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ